ในลำดับต่อไปนะคะ โรงเรียนปราโมชวิทยารามอินทรา ขอมอบโล่เกียรติคุณเชิดชูเกียรติ แด่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องด้วยดี เป็นเวลา สิบ ปี สิบห้า ปี และ ยี่สิบ ปีตามลำดับ ดังต่อไปนี้ ปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบ ปี นางรุ่งทิพย์พุกสอน ปฏิบัติหน้าที่ สิบห้า ปี นางสาวจันทิราพรแก้วจำนง นางสาวการดาเขียวเล็ก และนางรจนาอวยชัย ปฏิบัติหน้าที่ สิบ ปีได้แก่ นายธานินเรืองศรีสัง นางสาวอารยาตาลสิทธิ์ นางสาวตรีนุชภูเงิน และนางวิสุตตาเรืองศรีสัง ในลำดับต่อไปรางวัลครูที่มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ดีเยี่ยม โดยไม่ลาไม่ขาดไม่สาย เป็นเวลา สี่ ปีและ สอง ปีได้แก่ นางนาลินาชีวโอสถ มาเหรอ เมื่อกี้เห็นขีดออก อ๋อค่ะ ขออภัยลำดับที่หนึ่งนะคะ เป็นนางสุจิตราสุวรรณ ครูพิเศษภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ต่อไปนะคะ รางวัลครูที่มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ดีเยี่ยม ไม่ลาไม่ขาดไม่สายตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้แก่ นางจันเพ็ญชัยโยลา นางสาวรุ่งนภาขันธิกุล นางสาวนิลุบลจันทรศรี นางจันทนีภักดีพิพัฒน์ นางจตุรพรสุธานธีรพงศ์ คุณครูผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศห้องเรียนตัวอย่างในโครงการประกวดห้องเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้แก่ นางจิติมาศรีกสิกร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง รางวัลครูที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ผู้ที่ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพจากครุสภาได้แก่ นางสาวจันทิราพรแก้วจำนง ผู้ ผู้ที่ฝึกซ้อมนักเรียนในการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับจังหวัดและระดับภาค ได้แก่นางลักษณาสังคมาศ ผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่นางเรนูไทยขำ ผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันประกวดวาดภาพได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่นางสุริสาสังเพชร ผู้ฝึกซ้อมนักเรียนในการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่นางสาวอารยาตาลสิทธิ์ ผู้ฝึกซ้อมนักเรียนในการแข่งขันเล่านิทานชาดกได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่นางทิพวรรณเกลี้ยงขำ คุณครูที่ได้ดำเนินโครงการเยี่ยมบ้านบรรลุวัตถุประสงค์ ตามเป้าหมายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ ผู้เยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งนางนลินรัตน์วงแจ้งจินดา ผู้เยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับเจ็ดนางสาวพัชรีสังทอง ผู้เยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามทับหนึ่งนางอุไรวรรณสมทรัพย์ ผู้เยี่ยมบ้านนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามทับสองนางปรียนาถพลายชุม ครูที่ดำเนินการโครงการเยี่ยมบ้านบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนอนุบาลปราโมชพัฒนาได้แก่ ในระดับ นักเรียนเตรียมอนุบาลนางพัชรีพรเจริญวงศ์ นางสาวสิริพรเฉลิมเมือง นางจันทนีภักดีพิพัฒน์ ผู้ที่เยี่ยมบ้านนักเรียนระดับอนุบาลปีที่หนึ่งได้แก่นางวรนุชบรรยงบุญยฤทธิ์ นางกัญญาคงเพิ่มพูน ผู้เยี่ยมบ้านนักเรียนระดับอนุบาลปีที่สองได้แก่ นางขวัญใจสุขไทยสงฆ์ นางสาวมณีนุชวิสารปกรณ์ และผู้ที่เยี่ยมบ้านนักเรียนระดับอนุบาลปีที่สามได้แก่นางสาวทิพย์สุดาชาญธนู ผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องด้วยดี ได้แก่นายกสมาคมผู้ปกครองและครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ให้ความอนุเคราะห์นำคณะวิทยากรฝึกซ้อมการแสดงของนักเรียนในกิจกรรมกีฬาสี และให้การสนับสนุนกิจกรรมเนื่องในวันวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้แก่พันโทชัยนรงค์เดือนแรม ท่านไม่สามารถมาได้นะคะ วันนี้ติดภารกิจราชการค่ะ ท่านต่อไปเป็นอุปนายกสมาคมผู้ปกครองและครู ให้การสนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการ โดยนำคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และกิจกรรมทัศนศึกษาสำหรับครู ณ เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ได้แก่คุณภาสกรทิติธนาวนิชค่ะ